สวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับสวัสดีครับจันอู
สวัสดีครับเพื่อนๆทางเพจอูรันกับเพจ
สวัสดีครับ
Fun Run
อันตรา
Ultra ครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ปู Fun Run Ultra ที่บ้านพี่ปูครับ
ครับผม
บนลู่วิ่งแห่งประวัติศาสตร์อันนี้ครับผม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพี่ปูกำลังวิ่งทำสถิติโลกทำลาย Guinness Book World Record อยู่ว่าเป็นมนุษย์ที่วิ่งบน ลู่วิ่งอันเนี้ยมากที่สุดในโลกครับ
ครับ
ผมขอถามพี่ปูหน่อยว่าสถิติ World Record มันเท่าไหร่อยู่ครับ
ตอนนี้ชาว ยู เค ทำไว้เมื่อปีที่แล้วก็ สี่พันสองร้อย กิโลเมตรครับผม
โดยวิ่งบน treadmill แบบนี้
บนลู่หนึ่งร้อยวัน
แล้วพี่ปุ๊มีเป้าจะทำได้เท่าไหร่ครับ
เอ่อมีเป้าจะทำลายคือต้องมากกว่า หกพันห้าร้อย กิโลเมตรครับ
นี่
ครับ
แล้วตอนนี้พี่ปุ๊วิ่งไปแล้วกี่วันทำไปแล้วกี่กิโล
ตอนนี้วิ่งไปแล้วประมาณ หกสิบห้า วันนะครับก็ทำระยะไปแล้วอยู่ที่ สี่พันสามร้อย กิโลเมตรครับ
นั่นก็คือถือว่าทำลายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ
คือผมกับพี่ปูอ่ะรู้จักกันมาได้สักพักพักใหญ่ๆแล้วครับ ก็คือเป็นคนวิ่งอัลตร้าด้วยกันอะไรด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ
แล้วพอผมทราบว่าพี่ปูทำสิ่งนี้อยู่เนี่ย มันคือเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นอะไรที่ต้องให้กำลังใจแล้วก็น่าชื่นชมมากๆนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะมาทำสิ่งนี้เพื่อเผยแพร่ให้เพื่อนๆอูรันแล้วเพื่อนๆพี่ปูเพจ Fun Run Ultra แล้วก็คนวิ่งทุกคนในสังคมเนี้ยแหละครับ
ครับ
ได้รับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ครับ ผมขอถามหน่อยครับว่าความท้าทายมันคืออะไรครับพี่
ความท้าทายก็คือความยากของมันนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าวิ่งลู่เนี่ยง่ายแต่จริงแล้วมันไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันเป็น พื้นที่ที่จำกัดนะครับก็คือกว้างคูณยาวที่จำกัดแล้วก็ ความชันก็จริงๆแล้วเพิ่มได้ไม่มากหรอกครับเพราะว่าการวิ่งยาวเป็นการวิ่ง endurance แล้ววิ่งอยู่ในโหมดของแอโรบิกนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องสม่ำเสมอและลงเท้าซ้ำๆๆประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น ก้าวต่อวัน ซึ่งมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้สูงถ้าวางเท้าไม่เป็น
อืม อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือพี่ปุ๊ก็คือคือจริงๆเราเป็นสายถนนเนาะวิ่ง ultra วิ่งถนนกันเนาะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
เนี่ยความท้าทายแรกคือวิ่งอยู่แต่บน treadmill ถ้าวิ่งน้อยๆวิ่งกันเพื่อสุขภาพมันก็คงใครก็ฟังว่าง่ายวิ่งในห้องอะไรแต่นี่ไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ
วิ่งเก็บระยะยาวๆเมื่อกี้มีเรื่อง การลงเท้าซ้ำๆ
ครับ
มีการต้องทำหัวใจให้ต่ำมีเท้าที่บาดเจ็บไปแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วจากการโดนซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วโหผมแบบคือคำถามมันเยอะแยะมากอะแบบพอพอรู้แบบเนี้ยความ
<laughs>
ความท้อใจของมันเป็นยังไงครับพี่
มัน กิจกรรมนี้ภารกิจนี้เนี่ยเป็นการวิ่งวัดใจจริงๆนะครับมันมันมันท้อตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับ สัปดาห์แรกพอวิ่งไปแล้ว มันถ้ามันจะฝืนจากการวิ่งบนถนนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะฮะก็ก็จะรู้เลยว่าเราวิ่งแบบแบบไม่คล่องนะฮะก็คือมันยืดเท้าไม่สุดมันไปได้ไม่เต็มที่ของมัน
อืม
เพราะว่าเพราะว่าลู่มันมีความยาวจำกัดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกะระยะให้ดีนะครับ แล้วก็วิ่งให้ให้มันให้มันแมทกับกับความเร็วของของมอเตอร์ของลู่วิ่ง
ลูก นี่
นะครับ
ฟอร์มฟอร์ม
ฟอร์มการวิ่งจะเปลี่ยน
ฟอร์มเปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
ฟอร์มเปลี่ยนแล้วนี่พี่กลัวไหมออกไปวิ่งถนนแล้วฟอร์มเปลี่ยนเนี่ย
ก็ก็ยังคิดว่าโอ้มันมันต้องปรับนะครับต้องปรับ
ต้องปรับต้องปรับ
ตอนแรกหลายๆคนคิดว่า
อืม
วิ่งท่าเดิมได้เลยมันไม่ใช่
เออ จริงว่ะ
มันไม่ได้ครับฟอร์มฟอร์มการวิ่งเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ได้ก็คือเราจะวิ่งนิ่งขึ้นคงที่ขึ้น โดยรอบเท้าที่เท่าเดิมนะครับ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเราฝึกรอบเท้าแล้วทรงวิ่งเราอาจจะตรงมากขึ้น เพราะว่าลู่วิ่งมันบังคับ
อืม ใช่ครับ
นะครับ
คือลู่วิ่งมันมีข้อดีที่ผมบอกเพื่อนๆไว้เสมอว่า มันเอาไว้ทำรอบรอบเท้าให้สม่ำเสมอ
ครับ
นานๆสัปดาห์หนึ่งเราขึ้นบนลู่สักครั้งก็จะดีนะครับ สายถนนอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้ที่น่าสนใจคือสัปดาห์แรกก็ท้อแล้วเนี่ยพี่ปุ๊
ใช่ครับ ครับ
มันยังไงอะมันยังไง
มันโอ้โหมันมันวิ่งไป มันตอนแรกมันถ้าเราไปจินตนาการเยอะนะครับหมายถึงว่าถ้าจิตเราหลุดเนี่ยเราจินตนาการว่าโอ้ร้อยวันเมื่อไหร่มันจะครบสักทีแล้วก็มันไม่สามารถที่จะวิ่งได้เร็วกว่านี้นะครับ หมายความว่าเรา
อืม
speed มากไปเราก็เจ็บนะฮะเราก็พัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความเร็วที่มันพอดีกับตัวเราให้ได้ เพื่อจะวิ่งได้ยาวนะครับ
อ๋อ หมายถึงตอนแรกจะเริ่มวิ่งอ่ะ
มันจะยังไม่รู้
ก็ก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องลองปรับไปเรื่อยๆ ว่าความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
ในในระดับไหนเนี่ยที่เราจะวิ่งได้ยาวที่สุดโดยที่ไม่เบื่อนะครับ
อืม อ่า อ่า พอจะบอกได้ไหมตวิตอนนั้นวิ่งเพจเท่าไหร่เซตเป็นยังไงแล้วตอนนี้ปรับมาเป็นยังไง
นะครับ ก็คือที่ลู่วิ่งเนี่ยมันจะมีระดับความเร็ว หก แปด สิบ นะครับ speed หกเนี่ยหมายความว่าความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสอง นาทีต่อ หนึ่ง กิโลเมตร
ครับ
นะครับ สิบสอง นาทีต่อ หนึ่ง กิโลเมตร ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะได้ประมาณ ห้า กิโล
ครับพี่โอ้
นะครับ ห้ากิโล
ช้าไม่ไม่เร็วไม่เร็ว
นะครับ ก็ก็ก็ pace สิบสองนะครับ
อ่าครับ ครับ
พออีก step หนึ่งก็เป็น pace pace สิบ
ครับ
นะครับ pace สิบก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงได้ หก กิโล
ครับครับ
นะครับแล้วก็มันจะมี หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด กิโล หนึ่ง ชั่วโมง แปด กิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไล่ทีละความเร็ว
อืม ครับ
นะครับ ดูว่าเรา เราอยู่ในใน pace ไหนแล้วเราเราวิ่งแช่ได้นานที่สุด
โอเคเออเออ
นะครับ
มัน
พอเราเริ่มเบื่อเราเริ่มเปลี่ยน speed
ครับ
นะครับเปลี่ยน speed ให้สูงขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็พอเราเริ่มล้าล้ามากล้าสะสมมากเนี่ยเราก็จะลดความเร็วลงซึ่งซึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนกับถนนที่ที่มันสามารถ
อืม เรา adjust ได้ด้วยตัวเองใช่ใช่ใช่
ขึ้นลงได้ทันที นะครับแต่ถ้าถ้าลู่วิ่งเนี่ยอยู่ๆวิ่งแล้วแล้วปรับเลยเนี่ยโอ้โหมันเสีย self มากนะครับมันมันรู้สึกว่า โอ้ขึ้น
ครับ
ลงขึ้นลงแล้วมันมันไม่ง่ายสุดท้ายแล้วไม่ปรับดีกว่า
ครับครับครับ ครับ อ๋อ
นะครับก็เลยต้องหาหาหาจุดสมดุลทุกวันนี้จะวิ่งอยู่ที่ความเร็วที่ประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับก็ก็ใช้วิธีการวิ่งเป็น หยุดเป็นช่วงๆนะฮะสามกิโล พักถัดกินน้ำเพื่อจะได้หยุด
อ๋อ
relax สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิแล้วก็ขึ้นต่อนะครับแล้วก็บางครั้งก็ห้ากิโล
อ๋อ
แต่ถ้าพอเริ่มล้ามากๆในช่วงปลายๆเนี่ยก็จะเริ่ม กิโลนึงก็เริ่มหยุดละกิโลเริ่มหยุดแล้วมันมันจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมัน
ครับ ครับ ครับ
มันมันท้อเหลือเกิน
ครับ พี่ปูทำแบ่งเซตเป็นยังไงต่อวันครับทำระยะเท่าไหร่ต่อวันยังไงบ้างครับ
ในช่วงห้าสิบวันแรกเนี่ยนะครับก็จะวิ่ง สามเซตนะครับเซตละหนึ่ง half marathon
เซตละหนึ่ง half
หนึ่ง half
ครับ
นะฮะก็คือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร
อืม
นะครับ
อืม
ก็ก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับพอพอเลยวันที่ห้าสิบเป็นต้นไปเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองเซตนะครับสองเซตก็คือวันละ หนึ่ง half แล้วเซตที่สองก็จะเป็น หนึ่งมาราธอน
อืมฟูลเลยครับ
นะครับ หนึ่ง full
ครับ
เพื่อให้ได้ที่ประมาณระยะทางรวมเนี่ยที่โฟกัสไว้ก็คือเจ็ดสิบกิโลเมตร
อืม
ต่อวันนะครับก็คือช่วงสามสิบวันสุดท้ายเนี่ยจะต้องวิ่งขั้นต่ำเจ็ดสิบกิโลเมตร
อืม อืม เพื่อนๆครับวันละเจ็ดสิบครับ ไม่ใช่สัปดาห์ละนะครับวันละนะครับ
ครับ
เออ โหมึนเลย
มันเป็น negative หมายถึงว่าหลายหลายคนคิดว่า
อืม อืม
วันที่มากขึ้นเนี่ยเราจะวิ่งต้องน้อยลงแต่ไม่ใช่นะครับในในการวิ่งฝึกวิ่งเนี่ยต้องเป็น
อ่า ไม่ใช่ครับ negative คือ
negative หมายถึงว่าถ้าในหนึ่งวันหรือหนึ่งครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะคนวิ่งสิบกิโลเมตรเนี่ยห้ากิโลแรกจะช้าห้ากิโลหลังต้องเพิ่ม speed นะครับฝึกฝึกอย่างนี้บ่อยๆนะครับแต่ทีนี้พอมาเป็น
อืม
ultra ซึ่งร้อยวันเนี่ย สมมุติว่าห้าสิบวันแรกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อวันเนี่ยนะฮะพอห้าสิบกิโลหลังเราจะต้องค่าเฉลี่ยต้องสูงขึ้นกว่าเดิมต้องใช้พลังมากกว่าเดิม
อืม โอ้ ย ครับ อันนี้คือเรื่องเรื่อง negative split ผมเคยเล่าไปแล้วเนาะแต่ว่าผมพูดในในแค่การวิ่งนักเรียนอันนี้ร้อยวันพี่ปูก็คิดไว้แล้ว
ครับ ครับ
คิดไว้แล้วด้วยห้าสิบวันแรกจะวิ่งเท่านี้ห้าสิบวันหลังต้องวิ่งเยอะขึ้นโอ้อันนี้คือแผนแบบแผนระยะยาวซึ่งเสร็จยากมากนะ
ครับ
เพื่อนเสร็จยากมากผมอยากถามในเรื่องจิตใจอะครับพี่ปุ๊ว่า อะไรอะไรทำให้เราทำให้เรายังอยู่บนนี้ได้ตลอด รอดฝั่ง มีตรงไหนที่เราเฉยไฉไขว้เขวไปบ้างหรือเปล่า
ในช่วงระหว่างการทำภารกิจนะครับ ก็มันค่อนข้างจะถือว่ายาวมากนะฮะร้อยวันเนี่ยถ้าถ้าไม่ไม่ได้มีความตั้งใจจริงในเป้าหมายเนี่ย คิดว่าหลายๆคนอาจจะล้มเลิกได้ เพราะว่ามันมันเป็นระยะที่วัดใจนะฮะคือร้อยวันเนี่ยบางคนบอกเดือนนึงก็เยอะแล้ววันนี้มันร้อยวันมันสามเดือนนะฮะโอ้โหมันมีทุกช่วงที่อยากจะเลิก อยากจะเลิก อยากจะเลิก แต่เราต้องสู้กับตัวเองภายในนะครับ ว่าหนึ่งเรารับเรารับภารกิจนี้มาแล้ว เราต้องทำให้ได้ เราบอกตัวเองเสมอนะครับว่าเรารับภารกิจมาแล้ว มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะไปรับปากใครแล้วมาบอกว่าเลิกแล้ว เพราะเราไม่ใช่ เราไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ ที่ว่าจะทำอะไรแล้วเลิกง่ายๆนะครับ คือต้องลองให้มันสุดนะครับทำให้มันสุด แล้วก็บอกตัวเองตลอดเวลาว่าภารกิจนี้สำคัญ
ครับ
นะครับ เพราะว่าผู้สนับสนุนก็หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็ก็คาดหวังแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะให้เราทำสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อยู่ที่เราละ
ครับ
ว่าเราเราจะยืนหยัดไหม
ครับ
ก็คือหนึ่งต้องยืนหยัดให้ได้นะครับหมายถึงว่ายืนหยัดในทั้งทั้งที่ร่างกายเนี่ยบางทีมันก็มันหมดแล้วนะครับมันคือคือแต่ละวันเนี่ยมันหมดเพราะวิ่งจนหมดทุกวันนะฮะ
อยากให้ได้ ครับ ครับ
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ก็ก็เหมือนเรา
อืม
reset ตัวเองทุกวัน ถ้าเรา reset ตัวเองทุกวันโดยที่เราไม่ไม่ได้ไปนึกถึงวันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มใหม่ได้รวดเร็วขึ้นแต่ถ้าเราเริ่มเริ่มเริ่มต้นใหม่ของแต่ละวันแล้วไปนึกถึงวันที่เราท้อแท้เหนื่อยหน่ายในวันที่ผ่านมาเราเราจะไม่จบแน่นอนครับ
อืม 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 โคตรดีเลยครับ
เป็นการ reset reset เป็นศูนย์เหมือนเคลียร์
เฮ็ดทุกวัน ทุกวันเนาะ
เคลียร์ทุกวันฮะ
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเรื่องเรื่องในอดีตที่เราคิดว่าเราผิดพลาดมาแล้วถ้าเรามันยังนึกซ้ำอยู่
ครับ ครับ มัวแต่ ใช่ๆ
เราก็จะไปต่อยากแต่นี้ก็เคลียร์เหมือนถึง
ครับ ครับ
ตัดมันไปเลยนะครับ
ครับ
ตัดมันออกไปแล้วก็เริ่มใหม่ว่าวันนี้เราจะเริ่มกิโลที่หนึ่งใหม่
ครับ ครับ
ในระหว่างวันเรามีสองเซตพอมาเริ่มเซตที่สองเริ่มหนึ่งใหม่แล้วโอ้โหแล้วมันเมื่อไหร่จะถึงกิโลที่
อือๆ
สิบ
ๆ อืม
ยี่สิบสามสิบสี่สิบนะฮะบางทีก็ต้องบอกตัวเองว่า คืนนี้จบถ้าไม่จบสี่สิบสองกิโลเมตรเที่ยงคืนเนี่ยก็จะไม่จะไม่หลับไม่นอนนะฮะเอาให้จบสี่สิบสองให้ได้จะไม่ว่าจะตีหนึ่งหรือตีสองก็ตาม
ครับ ครับ
นะครับก็คือมีเป้าหมายขีดเส้นไว้
ครับ
ว่าจะต้องจบมาราธอนให้ได้ภายในเที่ยงคืน
ครับ ถึงวันเนี้ยพี่ปูคิดว่า สภาพจิตใจเราเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็ช่วงแรกเนี่ยห่อเหี่ยวมากท้อแท้มากแล้วก็ มันไม่ใช่สิ้นหวังนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีหวัง แต่ว่าหวังนั้นมันโอ้โหมันเมื่อไหร่มันจะสำเร็จ
ริบหรี่มาก
มันมันริบหรี่มากแล้วก็มองว่ามันอีกยาวไกลเหลือเกิน
ครับ
ที่จะสำเร็จแต่แต่เราเรามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆหลายๆกลุ่มคอยส่งใจเชียร์มานะฮะก็รู้สึกใจมันฟูขึ้น
ใจครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่หลายๆคนมามาแวะเวียนมาหามาส่งพลังให้หรือมาทักทายกันในใน Facebook กดไลค์ให้เนี่ย
ครับ
รู้สึกใจฟูมากนะฮะ
ครับครับ
มันทำให้รู้สึกว่าเราเรามีพลังมากขึ้นแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนส่งพลังให้ตลอดเวลา
อันนี้สำคัญมาก อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือคนข้างหลังครับพี่ปุ๊
ครับ
ตอนนี้ก็แฟนพี่ปุ๊เนาะ
ครับ
อยากให้เล่านิดนึงว่าเขาทำอะไรให้บ้างครับความสำคัญครับ
ก็ทำทุกอย่างเลยนะครับก็คือทำแทนเราทุกอย่างเพราะเราตอนนี้อยู่บนลู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีหน้าที่วิ่งอย่างเดียวนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังก็ทำทุกอย่างนะครับตั้งแต่งานที่อยู่ภายนอกนะครับที่จะต้องไปดูแลนะครับแล้วรวมทั้งการดูแลอุปกรณ์ต่างๆตั้งแต่รองเท้าถุงเท้ากางเกง
ครับ รองเท้า ครับ
เสื้อ
ครับพี่มี
นะครับ
พี่มีหน้าที่วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องคิดด้วยเสื้อจะใส่
ใช่ใช่
อันนี้
บางทีบอกว่าตอนนี้วิ่งแล้วโอ้เกลือเต็มตัวแล้วขอผ้าเช็ดตัวหน่อยเช็ดเกลือหน่อยเพราะว่ามันคมแล้วมันระคายเคืองแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ครับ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 
นะครับบางทีว่าเซตที่สองเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดนะเตรียมให้หน่อย
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกำลังอีกห้าทีจะหยุดแล้วเตรียมข้าวให้หน่อย
ครับ ครับครับ
คือทุกอย่างเตรียมให้หมด
คืออันเนี้ยก็สำคัญมากคนข้างหลังเนี่ยครับเพื่อนอย่าปล่อยทิ้งนะครับ
ครับ ครับ
เป้าหมายเราก็สำคัญแต่คนที่ช่วยให้เราไปถึงเป้านี้ก็โคตรสำคัญเลยครับ
โอ้สำคัญมากเลยครับเพราะถ้าไม่มีคนที่
อืม
support เนี่ยภารกิจนี้ไม่น่าจะสำเร็จ
อืมอืม
เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ย
ครับ
กว่าจะวิ่งได้เนี่ยบางทีถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยใช้เวลานานมากครับกว่าจะ set up อะไรได้บางอย่าง
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับตั้งแต่ตื่นมาใช่ไหมครับตื่นมาปุ๊บทานอาหารเช้า
ครับ ครับ
กาแฟ
ครับ
ผลไม้
ครับ
ข้าวอาหารเสริม
ครับ
นะครับทานก่อนแล้วถึงจะขึ้นบนลู่
ครับ
พอขึ้นลู่เสร็จวิ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต้องทานอาหารมื้อใหญ่ก็คือมื้อหลัก
ครับ อืม
นะครับสองชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลก็ต้องทานข้าวละข้าวต้องเตรียมให้ละนะครับพอเตรียมทานข้าวเสร็จขึ้นลู่ต่อนะครับแล้วสี่โมงเย็นกินข้าวต่อ
ครับ อื ม ครับ ครับครับ
นะครับอาบน้ำเปลี่ยนชุด
ครับ
นะครับพอสามทุ่มทานข้าวอีกมื้อหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวไม่ทันนะฮะ
ไม่ไม่ได้เลยอ่ะครับนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง
ไม่ทันแน่นอน ครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยต้องอดทนมากแล้วก็ทำได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ ครับ ครับผมพอๆกันเลยครับพอๆกันเลยรางวัลเนี้ยครับ
ครับ
อยากจะให้พี่ปูฝากให้เพื่อนๆในในในท้ายนี้ครับ
ครับ
จะเพื่อนทาง Fun Run Ultra เพื่อนอูรันหรือว่านักวิ่งทุกคนตั้งแต่ beginner ยัน advanced เลยครับว่าสิ่งที่พี่ปูได้จากการทำสิ่งเนี้ย พี่ปูอาจจะกลั่นกรองเป็นประโยคเป็นเป็นคำสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างที่ฝากให้ เพื่อนๆนะครับ นั่นคืออะไรครับ
ความมุ่งมั่น มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ แต่ในความมุ่งมั่นนั้นเนี่ยมันก็จะมีเบื้องหลังอยู่นะฮะที่ทุกคนจะต้อง ฝึก นะครับหมายถึงว่าเตรียมตัวเตรียมใจหมายถึงว่าทั้งร่างกายทั้ง ทั้งจิตใจให้มันให้มัน ให้มันไปกับเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ให้ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับหมายถึงว่าตั้งใจจะสิบกิโลแต่ถ้าใจคุณไม่พร้อมหรือร่างกายคุณไม่พร้อมต่อให้กี่กิโลคุณก็ไม่สำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเตรียม ร่างกายแล้วก็ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าว่าคุณจะทำมันจริงๆนะครับอย่าอย่ารอนะครับอย่ารอ
ครับ
ว่า เมื่อไหร่ก็ได้มันมันไม่ใช่นะครับความสำเร็จเราเนี่ยมันจะสำเร็จได้โดยเร็วเมื่อเมื่อเราลงมือทำนะครับ
อืมต้องลงมือทำเป้าหมายชัดเจน
ครับเพราะฉะนั้นระยะเท่าไหร่ก็ได้ครับที่เราวิ่งแล้วเรามีความสุขแล้วความสุขนั้นมันจะส่งต่อให้กับ
อืม
กับผู้คนรอบข้างกับเราได้ว่าเมื่อเราทำสำเร็จแล้วคนอื่นก็ทำสำเร็จเหมือนเราได้เพราะเราไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะฮะ
เออ ครับ
เราไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดเราไม่ได้มีพรสวรรค์เราไม่ได้มีความโชคดีอะไรไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
ผมเกิดมาเนี่ยผมโตขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งทางด้านกีฬาเลยนะฮะหมายถึงว่า ตอนเด็กก็ไม่มีความสามารถทางกีฬาเป็นคนเก็บตัวเป็นคนพูดน้อยเป็นคนเงียบนะครับเล่นกีฬาไม่เก่งไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยจนมาค้นพบว่าตัวเองรักการวิ่ง
ครับ
นะครับพอรักการวิ่งแล้ว step มันมันเติบโตขึ้นเพราะเราเราสนใจและใส่ใจมัน
ครับ
นะครับช่วงแรกเนี่ยจะซื้อหนังสือมานั่งอ่านนะฮะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนสมัยนี้
ครับครับ ครับ
ซื้อหนังสือนิตยสารมามาดูว่าเขาฝึกยังไงเขาวิ่งยังไงสมัครที่ไหน
ครับ ครับ ครับครับครับ
จนจนเรียนรู้ผ่านการเจ็บความเจ็บปวด
ครับ ครับ
นะครับลองผิดลองถูกมาด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วจนเปลี่ยนแปลงมา มามาวิ่งเป็น เขาเรียกว่าวิ่งวิ่งได้ทุกระยะ
ครับ
นะครับแต่กว่าจะก้าวข้ามได้เนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะเห็นคนที่วิ่งอันตราร้อยได้เนี่ย ไม่ถึงสิบคนนะในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คงคิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้หรอก แค่สี่สิบสองก็หรูแล้ว
ครับ
นะครับจนจนมา มาเริ่มต้นใหม่
ครับ
นะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปไปสู่ระดับนั้นให้ได้ก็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 คิดว่า
ครับ
เราต้องสนใจมัน
ครับ
ก่อนนะครับถ้าเราไม่สนใจมันเนี่ยเราก็จะไม่ได้มัน
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
สนใจใส่ใจแล้วก็ทำมัน
เนาะเนาะ
ทำอย่างตั้งใจ
เนาะ
ถึงแม้กระทั่งจะเจ็บปวดหรือจะเบื่อมันแต่เราก็
เนาะ
ก็เริ่มต้นใหม่ได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับจาก จากห้ากิโลไปจนถึงห้าสิบโลจากห้าสิบโลไปถึงร้อยโลจากร้อยโลไปถึงร้อยไมล์
มันไปได้
มันไปได้ทุกคน
มันไปได้จริงๆนะเพื่อนเอ้ยเชื่อเหอะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ ขอสุดท้ายให้พี่ปูฝากว่า หลังภารกิจอันนี้พี่ปุ๊ยังมี mission อะไรในการวิ่งที่ยังรออยู่ อันนี้คือว่าใหญ่แล้วนะครับเพื่อน
ครับ
มันมีกว่านี้อีกครับ
คือคือ mission เนี่ยที่ที่ตั้งใจเลยไว้นะครับ
ครับ
ว่าจะทำให้สำเร็จในครั้งหนึ่งของชีวิต ก็คือการวิ่งพิชิตชายแดนอ่าอ่าสุดเขตชายแดนของประเทศไทยในทั่วทุกภาค
ทุกภาคครับ
นะครับ ก็คือภาคที่หนึ่งที่จะทำเร็วๆนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ตุลาคมนี้ก็จะวิ่ง
เอา เอาแล้วเหรอพี่ตุลาเอาแล้วเหรอ
ตุลานี้จะเริ่ม mission ที่หนึ่งเลยก็คือวิ่งไปสุดเขตชายแดนภาคตะวันออกไป
กรุงเทพ
แหลมงอบ
แหลมงอบจังหวัดตราดครับระยะครับ
ครับ สองร้อยไมล์ครับ
สองร้อยไมล์ครับผม
ครับ
อันนี้ผมไปด้วยครับ ผมขอบอกแอบบอกมีว่าไปด้วยแต่ถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ไปด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วพอต้นปีหน้าก็เป็น mission ที่สองก็จะประมาณช่วงเดือนมกราคมกุมภาจะวิ่งไปสุดเขตชายแดนภาคเหนือประมาณห้าร้อยไมล์แปดถึงเก้าร้อยกิโล
ครับ
นะครับ แล้วก็ mission ที่สามวิ่งไปสุดเขตชายแดนภาคตะวันตก
ครับ
นะครับ อาจจะวิ่งไปสุดเขตชายแดนทางจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
นะครับ mission ที่สี่ก็วิ่งไปสุดเขตชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เฉียงอีสาน
อีสาน
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะวิ่งไปสุดชายแดนภาคตะวันภาคใต้
ครับ ภาคใต้ ภาคใต้เอาแล้วครบสี่ครบทุกภาคประเทศนี้พี่ไม่เหลือแล้ว
ภาคใต้ครับ ครับอันนี้เป็นแรงบันดาลใจนะฮะเพราะเพราะว่า
อ๋อ ครับครับ ครับ
ได้ดูคลิปของคุณเคซังนักวิ่งชาวญี่ปุ่น
เคซัง ครับ
ที่วิ่งจากภาคตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกาตะวันตกไปไปตกสุดไปออกสุดจากแคลิฟอร์เนียไปชิคาโกนะครับระยะทาง
ครับ ครับ
ห้าพัน ห้าพันสามสิบกิโลเมตร
โอ้ ครับครับ
ใช้เวลาเจ็ดสิบเก้าวัน
ครับครับ
ก็เลยคิดโอ้เคซังทำได้
ครับ ครับ
แล้วเคซังก็วิ่งเฉลี่ยวันละเจ็ดสิบกิโลเหมือนกัน
เจ็ดสิบใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยผมก็ทำได้เนี่ยเพราะเราเคยทำแล้วนี่หว่า
ทำได้ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยคิดเล่นๆนะครับว่า
ใช่ครับ
น่าจะทำได้แล้วก็เป็น challenge ที่รู้สึกว่าอยากทำครั้งหนึ่งในชีวิตในชีวิตนักวิ่ง
ครับเออ
ultra คนหนึ่ง
ต้องทำครับต้องทำครับ
นะครับ ซึ่งหลายๆคนคิดว่าวิ่งในสนามแข่งอาจจะยิ่งใหญ่แล้วแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องสนามแข่งเนาะสนาม
ครับ อืมอืม
ultra มันที่ไหนก็ได้
ครับ
แล้วเราก็ทำได้ด้วยตัวเราเอง
ครับ
ด้วยความพยายามมุ่งมั่นของเราเอง
ครับ อันนี้สุดยอดเลย หวังว่าการมาคุยกับพี่ปูในวันนี้หนึ่งนะครับ ได้มอบสิ่งดีให้เพื่อนทั้งเพื่อนผมเพื่อนพี่ปูและนักวิ่งคน
ครับ
กับสองได้ช่วยให้พี่ปูผ่อนคลายลง
ครับ
ผ่อนคลายมีกำลังใจจบภารกิจนี้อย่างราบรื่น เพราะว่ามีภารกิจหน้ารออยู่โน่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับแต่ที่สำคัญทำปัจจุบันบนนี้ให้ดีที่สุด
ครับ ใช่ใช่
อันนี้สำคัญที่สุด
ใช่ครับทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับครับ
เพราะว่ามันจะสำเร็จก็คือต้องวันต่อวันนะครับ
ถูกครับ
เราเราจะสำเร็จในวันนี้ได้มันต้องมันมันต้องทำวันนี้มันไม่ได้ทำเมื่อวานหรือทำพรุ่งนี้นะครับ
เออ ใช่ครับ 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 สี่สิบสอง โลเริ่มจากก้าวนี้ครับ
ใช่ครับก้าวแรก
จะจบ สี่สิบสอง ได้ก็อยู่ที่โลเนี่ยแหละครับ โลปัจจุบันครับเพื่อน
จบร้อยโลแรกเนี่ยบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับผมจบร้อยโลแรกเพราะ จากอาจารย์อูจัดงานวิ่ง
ครับ <chuckles> ครับครับ
ผู้ที่อยากจบร้อยโลแรกที่สวนลุม
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนั้นจนถึงวันนี้ทำให้ผมวิ่งไม่หยุดนะครับ
ครับ ครับ อันนี้ดีใจ
ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดของผมนะครับอาจารย์อูมีส่วนสำคัญมากในการเริ่มต้นอันตรา
ครับ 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 อันนี้ดีใจมาก ผม ผมดีใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับอันนี้
ครับผม ครับแต่ที่ขาดไม่ได้นะฮะก็คือ เอ่อ สิ่งที่มาดูแลตัวเราเองเนี่ยทุกคนนะครับเพื่อนๆก็ ก็ต้องดูแลตัวเองกินอาหารที่ดีนะครับ กินให้ถึง นอนให้ถึง
อืม
นะครับนอกจากวิ่งถึงแล้ว ก็แรงกำลังแรงและกำลังใจจากภายนอก ก็ก็มีส่วนสำคัญนะฮะถ้าถึงเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราวิ่งไปแล้ว โอ้เราเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนอีกมากมาย นะครับเราเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างซึ่งซึ่งมันเป็นไปโดยอัตโนมัติถึงไม่อยากเป็นก็มันเป็นไปโดยอัตโนมัติเพราะเราเราไม่ได้เราทำในสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วผู้สนับสนุนส่วนใหญ่ก็ ก็เป็นคนที่รักออกกำลังกายนะครับผมโชคดีมากนะที่ที่ได้ที่ได้อาหารเสริมมาช่วยด้วย
ครับ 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 เดี๋ยวเราแพลน
นะครับ
ๆ ไปเนาะครับ
นะครับก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์ พรีเมียม ที่เพื่อนนักวิ่งพี่นิดนะครับทั้งพี่เคทั้ง พี่บอกพี่เบลนะครับมอบให้เพื่อมาดูแลร่างกายที่ทำให้ผมวิ่งอึดทนนานแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันว่า เราวิ่งตลอดแล้วเราอะไรอะไรที่ช่วยเราวิ่งได้นาน พยายามค้นหาเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ก็พยายาม
มีตัวช่วย
ลองลองหลายๆอย่างตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เรารู้สึกว่า
อืมครับ
เราไม่บอบช้ำไม่โทรมจนเกินไปนะครับเพื่อนเพื่อนวิ่งแล้วนอกจากสุขแล้วสนุกแล้วนะครับต้องดูแลร่างกายไม่ให้ทรุดโทรมไปเพราะว่าเขาต้องอยู่เหล่าร่างกายกับจิตสำคัญมากต้องไปด้วยกัน
อืม
นะครับ
เอาละครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ปูขอบคุณสำหรับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ที่ให้เกียรติมาครับมาผมก็มาเซอร์ไพรส์ครับ
ครับผม โอ
แล้วหวังว่าจะให้กำลังใจพี่ปูได้ตลอดรอดฝั่งไปจบทุกภารกิจครับ
้ ครับขอบคุณอาจารย์อูมากเลยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปูขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<chuckles>